ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ผมจะมาวาดรูป Battle Cat นะ คือผมรู้สึกว่า แต่ละคลิปของผมเนี่ย คือผมพูดคำหยาบเยอะขึ้นนะ แล้วก็แบบโมโหง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นผมจะมาวาดรูปแก้เครียดฮะ ก็ก่อนวาดรูปก็ขอเขียนคำขอโทษเป็นอย่างสูงเลยนะครับของ เออที่ผมเผลอพูดคำหยาบ นะคะ เขียนก่อน ขอ ผมเขียนคำถูกอยู่แล้ว ผมได้ภาษาไทยเกรดสี่เลยนะ ที่ มันไม่โทรอ่ะ งั้นที่ อ่ะ ขอโทษ ทีแล้วกัน เฮ้ย ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวมันซุ่มซ่ามไป เออ ก็ ขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะที่พูดคำหยาบ คือผมไปดูคลิปตัวเองแล้วผมรับไม่ไหว ขอโทษ <laughs> ขอโทษที่ พูดคำหยาบ ก่อนวาดก่อนวาด คำ ภาษาไทยผมได้เกรดสี่แล้วนะ ขอโทษที่ พูดคำหยาบนะครับ บอกบอกแค่คำหยาบแล้วกัน ไม่เอาคำว่าครับอะ เดี๋ยวมันยาวไป เพราะฉะนั้น วันนี้เรามาวาดรูปสันสาน เออที่วาดรูปที่ผมจะวาดเนี่ยคือรูป Battle Cat นะครับ ผมรู้สึกว่าตัวเองหัวร้อนเกินไปละ คือเหมือนแบบ ผมพูดคำหยาบเยอะเกินอะ แล้วทีเนี้ยผมก็ต้องมาวาดรูป นี่ขอโทษที่พูดคำหยาบนะครับ แต่ด้านบน มันเหมือนสระเอือ เอาแบบ สระอีเนี้ยเออ ขอโทษที่พูดคำหยาบ เฉยๆ แค่นั้นแหละ เดี๋ยวผมจะวาดรูปแมวของผมนะ รูปแมว รูปแมวเนี่ยก็เหมือนโมจิแท้เด้อ โว้รูปแมวดิ นั่นมันควาย อ้าวพูดคำหยาบอีกแล้ว ขอโทษด้วยนะครับ ผมชินไปแล้วอะ ไม่เป็นไร ขอโทษที่พูดคำหยาบ นะครับ แค่นั้นแหละทุกคน ไม่มีอะไรจะพูดจริงๆก็ขอโทษด้วยนะครับ ที่พูดคำหยาบนะ อืม เออทุกคนเคยเห็นโฟโนไหมเดี๋ยวผมจะวาดโฟ <laughs> กลายเป็นโฟแฟบไปแล้ว เดี๋ยวผมจะวาดโฟโนนะฮะ เอ๊ะปกติโฟโนมันหน้าตาเป็นไง งี้ อ่ะ งี้ มัวกันใหญ่แล้ว อ่ะวาดคิ้วด้วย ว้าว โคตรเจ๋ง แน่ เติมผมให้ด้วยเนี่ย เป็นไง ว้าวโคตรเท่เลยโฟโน <laughs> เดี๋ยวผมจะลบทั้งหมดเลยนะครับ เออหลุดไม่เป็นไร ผมจะลบทั้งหมดนะ ขอโทษนะเมื่อกี้หลุด <sighs> ผมจะแบบ วาด วาด วาดรูปเออบาฮาเมด บามุด บามุดผมปกติเป็นไงนะ เออ เฮ้ยทำไมลืมแมวของตัวเองอะ งี้ บามุด นี่เฮ้ย ไม่บาฮามุดเนี่ย มันต้องบาฮามุดแบบนี้ถึงจะคุ้มค่าคุ้มราคา เอ๊ะเติมตาให้เด็กเติมตาให้เด็ก <laughs> เออเจ๋งจริงเจ๋งดีครับเจ๋ง เจ๋งดีเจ๋งดี บาฮามุด <laughs> เนาะ บาฮามุดเออ โอ้ยวาดผิดไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราจะไม่พูดคำหยาบ ขอโทษที่พูดคำหยาบด้วยนะครับ เออดูหน้าบามุดดิ บามุด เดี๋ยว นี่ บามุดเออ <laughs> บามุด บามุดหน้าเหมือน หน้าโอ้ดูหน้ามันดิบามุดโคตรเท่ <laughs> ดู ใจสิขาดใจสิขาด เอ้ย ดู ใจสิขาดใจสิขาด ดูหน้าบามุดผมดิ เออ โอเค ทำไมปรับสีไม่ได้ อือฮึ เฮ้ยลองระบายบามุดก่อน ระบายบามุดก่อน ระบายบามุดบามุดคุง ฉันเชื่อว่านายร่างอัปเกรด จะเท่ขึ้นนะหวังว่าจะเท่ขึ้น ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม หวังว่าจะเท่ขึ้นนะ หวังว่าจะเท่ขึ้นนะ บะมุด โดบะมุดคุง โด เอาวาดกรงเล็บให้ด้วยวาดกรงเล็บให้ด้วยกรงเล็บสะท้อนปัตภี ขยี้ยียี คู่แข่งเอ็นคู่ต่อสู้ เน่เป็นไง เน่ นี่เป็นไงบามุดผมเท่เลย เท่ตรงไหนวะ อ้าวเผลอพูดวะ ขอโทษอีกรอบนะครับ เนาะ ห้ามพูดคำหยาบนี่มันจะใช่จริงป่ะเนี่ย อืม บามุดจะมีไฟสีม่วงติดอยู่ที่มือนะ บามุดจะมี <laughs> บามุดจะมีไฟสีม่วงติดอยู่ที่มือ โอเค ไฟสีม่วงเสร็จแล้วก็จัดการระบายสี ระบายสีบามุดของเรานะฮะ ระบายระบายระบาย ระบาย ระบายให้มันเท่ที่สุดนี่บามุดผมเละเปล่า แน่เป็นไงครับ หน้าผมผมจะระบายนิดนึงนะ แต่ผมชอบหน้าเท่ๆอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผมไม่ระบายหน้าดีกว่า บามุดเออบามุดเพลิงพิโรธ บามุดเพลิงพิโรธ แน่เป็นไง เฮ้ยเอาขาด้วยเอาขาด้วย เอ้ย เฮ้ย มันเละเป็นขี้ไปเลย เฮ้ย นี่มันบาเม็ดบามุดแฟบ บา บามุดแฟบ เฮ้ยบามุดเวอร์ชันอะไรเนี่ย โอ้ my god บามุด บามุดผม มันจะกลายเป็นเอเลี่ยน บามุดผมจะกลายเป็นเอเลี่ยนมันคือเอเลี่ยน เอเลี่ยน ก็ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่แบบติดอุตส่าห์ติดตามผม อุตส่าห์ทำอะไรให้ผมหลายอย่างนะครับก็ ยังไม่จบคลิปหรอก ก็ ขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะที่พูดคำหยาบ ขอโทษโอ๊ยอุ้ย ขอโทษ ที่ เอ๊ะ ว่า ขอโทษที่ พูด พูด คำ โอ้ยเพราะว่าทุกคนอ่านไม่ออกแน่เลย อย่า โอเค เสร็จแล้ววู้ฮู้ ไปไปทำอันนี้ต่อกัน มาวาดรูปที่สองเลยนะครับรูปที่สองที่เราจะวาดนั้นก็คือ คือ กาโอ กาโอนะ กาโอ หรือหรือที่สมัยก่อนผมชอบเรียกว่าเทพเกานะพอเห็นพี่โอเอ็กเขาพูด เฮ้ย สรรหา สรรหา สรรหาทำตามคนอื่นจริงๆนี่เราเนี่ย นี่เป็นไง ทำไมกาโอผมเหมือนขาผู้หญิงเลย เนี่ย เป็นไง เท่เปล่าโอ้โคตรเท่เลย เท่จัดจัด เดี๋ยว กาโอผมรูปร่างไงนะ เออก็รูปร่างประมาณนี้เนาะ รูปร่างประมาณนี้ครับ นี่นี่ นี่ เออกาโอผมเหมือนขี้เลย กาโอผมกลายเป็นขี้เลยไม่ อย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้ เดี๋ยวผมจะลงเงาก่อนนะลงเงา ลงลงเงา เดอะแฟบอะกาโอเดอะแฟบอะ โคตรเท่เลย กาโอเดอะแฟบ เอ๊ะ อืม ต่อไปก็สีน้ำเงิน เฮ้ยเดี๋ยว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 บอกมาเลยว่าสีขาวพี่ผมบอกสีน้ำเงิน เออ นี่นี่ครับนี่โคตรเท่ นี่ ดูไปดูมาเหมือนตัวเลยเนี่ย เพราะว่าผมต้องเริ่มวาดใหม่ อืม ป่ะ เริ่มวาดกาโอใหม่ กาโอมันมีตัว <laughs> มันมีตัวอย่างนี้อ่า มัน เหมือนรูปแฟนอาร์ตเลย ที่แบบ ที่แบบคนดูอ่ะเขาชอบส่งให้พี่อีซี่บอยนะฮะ ใครรู้จักพี่อีซี่บอยบ้าง กดไลค์ให้ด้วยนะครับ <sighs> ทุกคน ฝาก ฝากไปกดไลค์คลิปพี่อีซี่บอยด้วยนะ กดไลค์คลิปผมด้วย โอเค Are you okay? Let's go. เอ๊ะมันเหมือนอะไรเนี่ยกาโอมเนี่ย เดี๋ยว ลองยางลบหนึ่ง เออ นี่ไงเว้นขากาโอหน่อย แน่ เป็นไง ดูชัดเจนดิ ยังไงก็กาโอ ฮะ เป็นไงล่ะ ฝีมืออัจฉริยะของผม เอาดิ ทุกคนขี้แตก เดี๋ยว มันหน้าตาเป็นงี้ กาโอ โด กาโอผม โด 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 ไม่ ไม่ โด ไม่นะ กาโอผม กาโอผมกลายเป็น กาโอเดอะแฟบ กาโอเดอะแฟบ นี่ เป็นไง โอ้ หน้าตาน่ากลัวมาก นี่ เอาแบบนี้ แล้วก็เอาแบบนี้ ยิ้ม เป็นไงเล่ากาโอผมเนี่ย โคตรเท่ <laughs> เฮ้ย แต่จำได้นี่ว่ากาโอมันมีแมวขี่อยู่บนหลังด้วย วาดแมวก่อน นี่ ผมคือแมวเองครับ ผม ผมกำลังขี่เบบี้กาโอ ยูฮู อันนี้ ไม่ใช่กาโอร่างขาวของซูเปอร์เฟสนะ เป็นกาโอร่างดำของอีพิกเฟสนะ ของตู้กาชา กาชาอีพิกเฟส เอา เอา โอ้ยเนาะ ทำไมเมื่อกี้มันดับอ่ะ ก็ ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ